กรุงเทพ
อยู่
กรุงเทพ
มาอยู่นครพนมนานหรือยังครับ
อ๋อมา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 เที่ยวมาท่องเที่ยว
มาเที่ยว มาปล่อยพระเล่นอย่างเงี้ยสนุกดีหาค่าใช้จ่าย
อืม
เก็บเอาไว้ไอ้น้องชายมันบอกไงวะ พี่ เวลาอยู่งี้นะ พระเราแต่ละองค์มันมีค่า ถ้าเราไม่อยู่นะเป็นขยะ มันพูดสะดุ้งเลยผมอยู่ที่บ้านผมอีกสามสิบกว่าลังนะพระ
ครับเรื่องจริงเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ายังมองดูแล้วลูกสาวลูกชายผมไม่ไม่มีใคร
ไม่มีใครรับสืบทอดต่อ
ไม่มีใครจะสืบทอดอย่างนี้แน่เลย
เสร็จแล้ว ผมก็เลยบางคนเขาไม่เชื่อผมก็เลยถ่ายรูปเอาไว้ให้พรรคพวกเขาดู ดูได้เนี่ยว่า ของหลวงพี่เช่ามาเท่าไหร่
องค์นี้ องค์นี้สนนราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาท โอ้สวยมากเลยนะครับ พระเฮียครับ
ผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
ครับ
ขายได้ผมก็เอาแต่ขายพวกเซียนมันจะซื้อผมผมไม่ขายมันนะพวกเซียนเพราะมันซื้อไปแล้วมันขายถูก
ครับ ครับ ครับ
ขายโอ้โหราคาเร็วองค์หนึ่งเป็นหลักแสนนะ
องค์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่นะไอ้เจ้าอะไร
อ่า
ครับ
อะไอ้ไอ้เทพอะไรเนี่ย
หัตถเทพหัตถเทพนะ
เออหาเทพที่ว่าเป็นเจ้าของเออมันรับซื้อของไอ้ของโต๊ะเยอะอย่างเดียวเลยหาเทพหาเทพใช่
ฮะ ครับ
เนี่ยเนี่ยนี่ก็หลวงปู่โต๊ะนี่นะ
ครับ
เขาเขาเขามี YouTube เขานะ
นี่ก็หลวงปู่โต๊ะใช่ไหมฮะ
ใช่เสาห้า
สนนราคาที่เล่นกันเท่าไหร่วะเนี่ย
เสาห้าอันนี้เราไม่รู้นะแต่เรารู้อยู่อย่างนึงว่าเช่ามาอยู่แค่พันห้า
พันห้าแล้วแล้วแล้วเฮียจะปล่อยเท่าไหร่ฮะเฮียจะปล่อยเท่าไหร่
เหรียญนี้นะเนี่ย ใครซื้อผมปล่อยฮะ
ครับ
ใครซื้อผมเท่าไหร่บอกผมซื้อมาทุนพันห้าเดี๋ยวเกิดเขา
พันห้าก็ปล่อยพัน
สองสามร้อยเออสองสามร้อยผมก็เอาแล้ว
พันแปด อ่า ครับ
เราเอาเงินมาใช้จ่ายเท่านั้นเองเราไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ ครับ
ถ้าไปอยู่กับเขา องค์หนึ่งหลายพัน
อืม
เจ็ดแปดพันเขาก็ต้องซื้อ
ครับ
แล้วอันนี้ยังเดิมๆสวยเสาห้า
ครับ ครับ
เป็นเสาห้า
แล้วสมเด็จพวกนี้ครับ สมเด็จ
โอ้โห ว่ากันไม่ถูกเลย
เกศชัยโยเนี่ยฮะ
เนี่ย
เท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยสนนราคาเท่าไหร่ฮะ
พิมพ์นักเลงโต ห้าพันพออย่าเยอะ
ห้าพันกว่าใช่ไหมฮะครับ
ถ้าอยู่กับพวกเซียนนี่โอ้หลายหมื่นเป็นแสนเลยนะ
ครับ
เนี่ยพี่อันนี้ปกเอออันนี้ปกโพอันนี้ปกโพเนี่ย
อันนี้ครุเนี่ย
ครับ
ปกโพก็อยู่ราวๆเยอะแยะ
ครับท่านผู้ชมลองดูดิครับ
อ่า
ห้าพัน
ท้าวเทพเวสสุวรรณนะครับทำมาจากไม้อำพันครับ
เออ
อืม
ยางไม้อำพัน
สวยงามมาก ยางไม้อำพัน
พยายามหาซื้อของ
นี่เหมือนกันอันนี้
ครับ
อันนี้ อันนี้ก็ทำจาก
ที่มันอยู่ที่หนึ่งครบครบสิบห้าบาท
ผานไถ
อย่าให้มัน
ครับ
สี่ภาคผานไถ
ห้าไป
ไถนาที่ของชาวนาเขาไถแล้วเขาเก็บขึ้น
ขอดูนะครับ ขอดูขอดูหน่อยครับ
แล้วก็เนื้อ
ไม่ใช่ว่าหนึ่งครบสิบหกก็ดึง
นี่ทำมาจากผานไถ
แปดพันผมหงายหลังมึงมาซื้อกูดิกูสามสี่พันกูก็ขาย
ครับ โอ้ สวยมากเลยครับเออ
เนี่ยแท้ๆอะไรเงี้ยนะ
หลวงปู่อะไรนะฮะ
อันนี้หลวงปู่อ้นวัดบางจาก
อ๋อหลวงปู่อ้นโอ้มวลสารจากวัดระฆังเลย
ลูกศิษย์ ใช่มวลสารเขาจะมีวระฆังพร้อม
ครับ ครับ
ปู่อ้นปู่อ้น
หลวงปู่คนเห็นเป็นรูป
นี่ครับ
ผานไถสี่ภาค
มันไม่ใช่
ครับ
สิบห้าธรรมชาติ
ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานอะไรเงี้ย
แล้วมา
เป็นท้าวเวสสุวรรณที่เราไม่เคยพบมาเห็นมา
มันก็ไปดอง
จะไม่
ก่อนครับสวยงามมากจริงๆเลยครับ
ไม่ ไม่มี
มันเป็นยาวิเศษ
ว่า สร้างน้อย
ยา อายุวัฒนะ
สร้างน้อยสร้างน้อย
อันนี้ ใช่ใช่อันนี้ อันนี้เขาสร้างอยู่ที่โคราช
ครับ
ไม่ได้
อร่อย
ให้ผม
ปีใหม่ให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
เล่นพระมาตั้งแต่ปีหกศูนย์ขึ้นมานี่
ปีใหม่อวยพร
มัน
ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
มันรู้หลายอย่างไงเข้าเข้า
เฮงๆรวยๆครับ
มันเปลี่ยนไปการเล่นพระคนมันรู้เยอะ
ให้คนเข้ามาเที่ยวสนามพระแห่งนี้หน่อยครับ
อ๋อครับผมนะฮะถ้าใครว่างนะครับนะถ้าจะแปลแปลพระเครื่องเป็นเป็นสตางค์นะครับถ้าใครเดือดร้อนนะครับนะ ก็สามารถเอาพระเครื่องมาให้ชมได้ถ้าพระเครื่ององค์ไหนมีราคาก็เราขอรับเช่าครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยู่บริเวณนี้ถ้าว่างๆอยากมาแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวงการพระเครื่องนะครับได้มาได้ทุกวันนะครับ แต่ถ้ามาวันศุกร์นี้ก็คือเป็นนัดวันศุกร์ของทุกอาทิตย์ ของศาลหลักเมืองจังหวัดนครพนมครับผมนะ
ครับเอ่อเรื่องนี้มันอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ครับลงอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมหน่อยครับ
ครับ ครับ ครับผมครับก็ขอให้อ่าพี่ๆน้องๆนะครับ รวยรวยเฮงคิดสิ่งในสมปรารถนาทุกประการนะครับผมนะครับนะนะครับ
ครับขอบคุณครับเซียนพระ
นะ
ขายพระเป็นสิบล้านครับ ขายไปแล้วครับ
บอยถ่ายถ่าย
เนี่ยน่ะ หน่อไม้ โอ้โหหน่อไม้
พี่พี่ พี่พี่ถ่าย
ด้วยหน่อไม้
สิ่งใดที่ดีงามก็ขอให้ ให้ชาวจังหวัดนครพนมมีความเจริญรุ่งเรืองครับ
ครับ สาธุขอบคุณครับเงียบครับ